ถ้าอยากมีรถ ไปไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน หรือเอาไปต่อยอดในอาชีพ ผมแนะนำคันนี้ครับ Isuzu D-Max 2.5 SX เกียร์ธรรมดา ปี 2006 รถกระบะแคป สภาพ พร้อมใช้งาน รถบ้านเดิมๆ ราคาแค่ 289,000 บาท ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นที่ 19,000 บาท ผ่อน 72 งวด งวดละ 6,000 กว่าบาท เป็นรถที่น่าใช้มากๆ สวย ทน ประหยัด แน่นอน
ដៃគួងចាំពីមទឹកភ្នែកវហោលហែងអើយឆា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 យេអើយ សទឹងបងបូរឆាអូសទឹងបងបូរឆាអូសទឹងបងបូសទឹងបងបូរឆាអូបងឃើញទឹកហូរថ្លាដល់បាតដានឆាអូបងយួរដៃក្មងមកដាក់នងក្បាលឆាអូបងយួរដៃក្មងស្រោចដាក់នងក្បាលឆាអូធ្លាដល់បាតដានកំលេងវស្រីលីងអើយឆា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 យេអូនមៀ
เมื่อผมพาดู รอบคัน ภายนอก ภายใน ห้องเครื่อง และอื่นๆแล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่า เจ้ารถ Isuzu D-Max 2.5 SX Cab เกียร์ธรรมดา ปี 2006 คันนี้เนี่ย น่ารัก น่าใช้ น่าลุ้น และน่าติดตามมากๆครับ ราคาแค่ 289,000 บาท ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นที่ 19,000 บาท ผ่อน 72 งวด งวดละ 6,000 กว่าบาท สภาพแบบนี้ราคาเท่านี้ มีไม่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นรีบตัดสินใจเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้
អាលាវក្រែលកកឆាអូអាលាវក្រែលកកឆាអូអាលាវក្រែលកកនើអា។